บาทหลวงไม่รู้ตัวเลย ว่าแม่ชีทั้งสามคนวางแผนจะควบคุมท่าน จึงให้ท่านดื่มชาที่ผสมสารพิเศษ แล้วก็รู้สึกมึนงงทันที ปากฟองขาว หมดสติไป จนกระทั่งสลบสลายไปในภาพของแม่ชีอย่างสิ้นเชิง พอฟื้นขึ้นมาในห้องที่คณะนักบวชสามคนเริ่มมือเท้าไม่ถูก ช่วยบาทหลวงถอดเสื้อผ้า กางเกงถอดไม่ออก เลยใช้กรรไกรตัดเลย แม่ชีสูงวัยมือไวมาก รวดเร็วทันใจ เมื่อร่างกายที่แข็งแรงของชายผู้นั้นปรากฏอยู่ตรงหน้า แม่ชีหนุ่มก็ตาเป็นประกายทันที เพราะนี่เป็นภาพที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ทารกโมเสสในดงกบ จากนั้นทั้งสามคนก็เริ่มจัดการสิ่งของของบาทหลวง พยายามหาทางออกว่าจะทำอย่างไรต่อไป เพราะถ้าคนหายไปสักคน ย่อมต้องเป็นที่สังเกตของครอบครัวทางแผ่นดินใหญ่แน่ๆ ดังนั้นด้วยความเห็นชอบของทั้งสามคน จึงตัดสินใจที่จะทิ้งบาทหลวงอีกไว้ที่อารามก่อน ส่วนต่อไปจะทำอย่างไร ก็คงต้องค่อยๆดูกันไป เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมาถึงเช้าวันถัดไป บาทหลวงตื่นขึ้นมาจากความฝันอันแสนหวาน ดูเหมือนว่าความฝันนี้จะไม่ธรรมดา ในขณะเดียวกัน หญิงสาวทั้งสามคนอยู่ใกล้ๆทำให้เขาต้องปกปิดความรู้สึกอึดอัด แต่ผู้ชายคนนั้นดูเหมือนจะจำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับเมื่อวาน แล้วแม่ชีก็โกหกว่าเขาเป็นลมเพราะล้มจากการถูกไฟลวก หมดสติไป ดังนั้นบาทหลวงจึงสงสัย เอาเสื้อผ้าของฉันมาให้หน่อยฉันจะไปแล้ว มันต้องซ่อม ขาด เพิ่งถอดเสื้อผ้าของคุณออกไป เราจะเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้คุณที่บ้าน พรุ่งนี้ ฉันไม่ใช่คนไข้ฉันขอใช้ห้องน้ำหน่อย หรือไม่งั้นฉันจะไปข้างนอก ต่อมาชายคนนั้นก็คลุมผ้าปูที่นอน เตรียมจะปล่อยน้ำตอนเช้า ขณะที่แม่ชีก็ยังคงเดินตามหลังเขาอยู่ แต่พวกนางก็ไม่เคยคิดมาก่อน บาทหลวงผู้มีฐานะ กลับปล่อยน้ำท่วมผักโขมที่พวกนางเพาะปลูกอย่างพิถีพิถัน เสียอย่างนั้น มันเสียหน้าไปหน่อยนะ ต่อไปคงกินผักนี่ไม่ลงแล้วล่ะ จริงๆ แล้วตอนแรกแม่ชีก็ดูแลท่านบาทหลวงดีนะ จัดหาอาหารอร่อยๆให้มากมาย ก็หวังว่าจะได้รักษาที่นี่ไว้ วัดร้างที่โลกได้ลืมเลือนไปแล้ว แต่บาทหลวงยังคงดื้อดึง ยืนกรานที่จะบอกเรื่องนี้ให้คนอื่นรู้ และหวังว่าอีกฝ่ายจะคืนโทรศัพท์และกุญแจรถที่พกติดตัวมาให้เขา แต่แม่ชีก็ยังคงแสดงท่าทีเย็นชา ปล่อยเขาไปก็เหมือนกับปล่อยเสือเข้าป่า ดังนั้นจึงต้องใช้กลยุทธ์ยื้อเวลา แต่ความเฉยเมยแบบนี้ เริ่มทำให้บาทหลวงรู้สึกหวั่นใจ กระทั่งฝันร้ายในคืนนั้น ตอนนั้นเองที่ท่านรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา มองไปที่น้ำเปล่าที่เตรียมไว้ข้างๆ ตั้งใจจะดื่มตามปกติ แต่แล้วท่านก็ชะงัก หรือว่าน้ำนี่แหละคือต้นตอที่ทำให้ท่านหลับไป ทุกอย่างดูผิดปกติไปหมด และนอกหน้าต่างก็เป็นหน้าผาสูงหลายสิบเมตร การหนีจากที่นี่ดูเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ทุกอย่างทำให้ชายคนนั้นเข้าใจในที่สุด ว่าการที่เขาถูกทิ้งไว้ที่นี่เป็นแผนของแม่ชี ดังนั้นบาทหลวงผู้รู้ล่วงหน้าถึงอันตราย จึงใช้จังหวะที่แม่ชีไม่อยู่ เริ่มค้นหาสิ่งของที่ชายคนนั้นพกติดตัวมา แต่ของไม่เจอ ดันไปเจอมีดสั้นในลิ้นชักแทน หาอะไรอยู่เหรอคะ เสื้อผ้าของฉันค่ะพี่สาวมาการเรตา ถ้าจำเป็นฉันจะซ่อมมันเองค่ะ ใจเย็นๆหน่อยนะคะ พ่อ เดี๋ยวลูกก็ได้เสื้อผ้าคืน พรุ่งนี้ อย่างน้อยก็คืนโทรศัพท์ของฉันมา ฉันอยากได้โทรศัพท์ของฉันคืน โทรศัพท์ ฉันจำไม่ได้ว่าฉันเคยเห็นโทรศัพท์เลย พระอิกเนเชียส บางทีอาจจะถูกแกะตัวใดตัวหนึ่งกินไปแล้ว ทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะรู้ใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นแม่ชีมาการิต้าจึงนำกระโถนปัสสาวะมาให้ทันที เตรียมพร้อมเฝ้าอยู่ข้างกายตลอดคืน พ่ออีเกอร์งงไปเลย ท่านกลายเป็นแกะที่จะถูกฆ่าเสียแล้ว และนี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด ได้ยินเสียงลมพายุข้างนอก ความคิดที่กล้าหาญผุดขึ้นมา ใกล้จะเข้าสู่ยามวิกาลแล้ว แม่ชีมาการเร็ตเริ่มกรน เห็นได้ชัดว่าหลับสนิทแล้ว แต่บาทหลวงกลับรู้สึกตัวดีผิดปกติ นับตั้งแต่ไม่ดื่มน้ำที่อีกฝ่ายเตรียมไว้ให้ อาการมึนงงก็หายไป แล้วเขาก็หยิบมีดที่ซ่อนไว้ใต้หมอนออกมา เล็งไปทางด้านหน้าของมาการเรตา หลังจากที่อาทอสวดอ้อนวอนขอขมาต่อพระเจ้าแล้ว ก็แทงลงไปบนพรมอย่างแรง โชคดีที่เสียงนั้นไม่ได้ปลุกชีเชสเตอร์ให้ตื่น แล้วหลังจากนั้นก็ตัดไปเรื่อย ก็ทำเสื้อขนแกะง่ายๆให้ตัวเองได้ ใช้เวลาไปหลายนาทีอยู่ แม่ชีที่หลับอยู่ก็ไม่ได้ตื่นเพราะเสียงดัง หลับสบายจริงๆ ต่อมาเมื่อบาทหลวงอิเกเตรียมตัวพร้อมแล้ว ก่อนออกไปก็ยังไม่ลืมที่จะเอาโถปัสสาวะไปด้วย เริ่มแผนการหลบหนีอย่างเป็นทางการ แต่ที่นี่เขาไม่คุ้นเคยเลย เจอแกะเกือบเอาชีวิตไม่รอด โชคดีที่เป็นแกะตัวผู้ และไม่ได้สนใจเด็กคนนี้ แต่ว่า เขาไปแล้ว ไปหาคาร่า อ๋อ พ่ออีก้วงอย่างสุดชีวิต หลังจากผ่านสุสานไร้ศพมา ในที่สุดก็ต้องเผชิญกับดงหนามที่รกชัฏ แต่การจะผ่านไปให้ได้นั้นยากเหลือเกิน และอุปกรณ์สำหรับปัสสาวะของท่านก็ได้ใช้งาน อีกด้านหนึ่ง แม่ชีสามคนค่อยๆค้นหาไปเรื่อยๆ พวกนางรู้ดีว่า คนแปลกหน้าอยากออกไปจากที่นี่มันยากยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ ฉะนั้นละครไล่ล่าจึงเริ่มต้นขึ้นทันที เลือด น้ำ คารา คิกคิก จินตนาการอันสวยงามทั้งหมดกลายเป็นเพียงภาพลวงตาในพริบตา คราวนี้บาทหลวงอีเกอร์ซวยแน่ๆ และซิสเตอร์มาการเร็ตก็มีงานทำแล้ว การฆ่าหมูฆ่าแกะเป็นความถนัดของนาง แต่ในฐานะนักบวช พวกนางจะไม่เอาชีวิตบาทหลวงหรอก ทำความสะอาดร่างกายและบาดแผลให้เรียบร้อย แล้วก็กำจัดขนออกไปด้วย แม่ชีชราทำอย่างใจเย็น อย่างไรเสียขนแกะในอารามก็เป็นของนางทั้งหมด แล้วก็เย็บแผล เย็บแผลที่บาทหลวงถูกกรีด สุดท้ายก็โกนผมทิ้ง ทำให้ผู้ชายคนนั้นกลายเป็นนักโทษอย่างสมบูรณ์ แบบนี้ก็จะหนีไปไหนไม่ได้แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ชีทั้งสามสวดมนต์เหมือนเช่นทุกวัน แต่อิฟฟี่แม่ชีหัวหน้ายังคงไม่วางใจ เธอหยิบกุญแจของบาทหลวงออกมา ตัดสินใจจะออกไปจัดการรถคันนั้นข้างนอก แบบนี้ก็จะตัดทางหนีของบาทหลวงได้ อยากหนีก็หนีไม่ได้แล้ว แต่พวกเราก็ไม่ได้ออกจากโบสถ์มานานแล้ว หรือพวกเธอจะผิดคำสาบานกัน ฉันทำผิดคำสาบานไม่ได้ ฉันจะไม่บังคับเธอหรอก พี่น้องของฉัน ฉันจะไปกับคุณ สุดท้ายทั้งสามคนก็ลงความเห็นตรงกัน ตัดสินใจไปตามหารถขับเคลื่อนสี่ล้อที่บาทหลวงขับมา ที่นี่ไม่ใช่เกาะเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยทะเล แต่เป็นหน้าผาชายฝั่งที่ห่างไกล แทบจะถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และเป็นลางบอกเหตุถึงจิตใจและศรัทธาของแม่ชี ที่ขาดการติดต่อกับสังคมสมัยใหม่โดยสิ้นเชิง ตอนแรกบาทหลวงขับรถมา แต่ช่วงทางสุดท้ายไม่สามารถขับรถไปถึงอารามได้โดยตรง จึงเลือกที่จะเดินเท้า ไม่นานทั้งสามคนก็มาถึงชายหาดโล่งๆแห่งหนึ่ง โดยเฉพาะซิสเตอร์คาร่าที่ยังสาว ดูตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะเธอไม่เคยมาไกลขนาดนี้มาก่อน ยิ่งทำให้พวกเขาไม่สามารถสัมผัสถึงความงดงามของธรรมชาติแบบอื่นได้ แม้กระทั่งทั้งสามคนยังไม่เคยเห็นรถยนต์สมัยใหม่ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ยืนอยู่ข้างรถ คาร่าใจจดจ่ออยู่กับความอยากรู้ ส่องกระจกจัดทรงผมของตัวเอง ไม่มีเวลาให้กับความเย้ายวนใจหรอกนะคาร่าซิสเตอร์ เราต้องหาช่องกุญแจให้เจอ ถอยหลังถอยหลัง แม่ชีชราลองครั้งที่สอง เปิดประตูรถได้สำเร็จ แต่มาการิต้าโมโหมากกว่า แล้วพวกเธอก็ปล้นเอาของข้างในไปหมด แล้วถอดเกียร์ออก ดึงเบรกมือขึ้น แล้วทั้งสามคนก็ผลักรถอย่างแรง จนกระทั่งถลายลงเนินไปยังหน้าผา หายไปจากสายตาของทั้งสามคนโดยสิ้นเชิง ในขณะเดียวกัน ท้องฟ้าก็มีเสียงฟ้าร้องดังสนั่น แล้วก็มีฝนตกลงมา เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่จะกลับไปยังอารามแล้ว ส่วนทางด้านบาทหลวง ก็ถูกเสียงฟ้าร้องที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทำให้ตื่นขึ้นมา แต่โชคร้ายที่เขาถูกมัดด้วยโซ่ตรวนแน่น แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ติดตามอาทาโอ ตอนต่อไป